สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแปมและพี่ปอนเช่นเคยค่ะ
ครับผมวันนี้มารีวิวพ่วงแม่ลูกเข้าใหม่อีกแล้ววันนี้นะครับวันนี้มานำเสนอพ่วงแม่ลูกบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จะพามารีวิวรถนะคะ อีซูซุพ่วงแม่ลูกนะคะ360แรงม้า แต่งหน้าจิก้าแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลย ดูดีไหม
ดูดีดูดีแต่ต้องเก็บนิดหน่อียนะ
ดูด
ไม่ชอบกระจกอย่างเดียวที่ขับมา
เขาแต่งมา
ดูยากที่หมาย
เขาแต่งมา
<laughs> ดูยากมากเลยกระจกเนี่ยโอ้ใส่กระจกเดิมยังสวยกว่าเยอะเลย นะครับ
ค่ะก็
ราคาเท่าไหร่แปมคันนี้
สำหรับราคาที่เปิดไว้นะคะรถคันนี้เป็นรถปี64นะลูกค้าแบบแจ้งก่อนนะคะเป็นรถปี64นะเปิดราคาไว้นะคะอยู่ที่ 3,350,000 บาทเป็นราคาเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมด22เส้นด้วยกันนั่นเองค่ะ
ใช่ครับคันนี้ขอเปลี่ยนยางใหม่ดีกว่าเพราะยางติดรถมาไม่ดีเลย
มันมาไม่ครบด้วย
ยางไม่ครบเลยไหมตัวลูกมาไม่ครบด้วยนะ
ตัวลูกหาย2เส้นมั้ง
<laughs> มาไม่ครบนะและยางมาไม่สวยด้วยนะครับก็เลยขอเปลี่ยน
ใช่แล้ว
ขายราคาเปลี่ยนยางดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับ ราคานี้เราเก็บอะไรให้บ้างแปม
ก็เก็บงานปกติเราเลยค่ะสีหัวพ่นสีกระทะล้อนะคะเช็คระบบไฟแอร์และก็ติดฟิล์มให้นั่นเองเหมือนเดิมเลย
นะครับ
สเต็ปเดิม
เท่าที่เห็นด้านหลังแปมนี่เลย
ก็มีตรงนี้ด้วยตรงนี้เราใส่ให้
เบ้าบันไดหายเดี๋ยวสั่งชุดเลสครอบมาใส่ให้นะครับ
เพราะว่ามันหาย พี่แต่งเลทให้เลยเหรอ
ใช่มันจะได้ครบกันไง เนี่ยครบชุดเหมือนเดิมไง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นเบ้าสแตนเลสเลย
อ๋อคล้ายๆลูกค้าที่เราปล่อยไปชัยภูมิแน่เลย
ใช่ครับนี่เจ้าของเก่าน่าจะแต่ง บางโคนยืดออกมานะมีเหล็กเก่าอยู่เลยเนี่ย
ใช่นี่
เห็นไหม ขากระจกเดี๋ยวเปลี่ยนให้เพราะขาเดิมนี่หักไปแล้ว
หักแล้ว
เดี๋ยวใส่
ขาเดิม
ทรงขาเดิมแหละแต่เป็นขาสแตนเลสขาแต่งนะ
อ๋อ
นี่สวยกว่านะ ตัวนี้เป็นเฟืองเร็วนะครับ839มุดดูแล้วเมื่อกี้นี้ นะครับ เพราะว่ามุดดูยาก
มุดก่อนถ่ายด้วยนะ
ดูดิท่อบังเนี่ย ไม่กล้าเข้าใกล้ยางกลัวยางระเบิดใส่ดูดิยาง <laughs> ดูยางนี่โอ้โหตาย นะ น้ำหนักเท่าไหร่แปมพวกนี้
ก็ เอาน้ำหนักแม่ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคันแม่นะคะแม่จะอยู่ที่11ตัน700ส่วนตัวลูกอยู่ที่8ตัน4
8 ตัน 4ก็รวมกันเท่าไหร่แปม
ใช่ 20ตัน1อันนี้คือน้ำหนักเฉพาะตัวรถนะที่แบบแจ้งอะลูกค้าไปบวกลบเอานะ
ใส่เนื้อ น้
แล้วก็
ำหนักเนื้อ เราไม่ได้คิดให้
ไม่ได้คิด <laughs> ว่ากลัวคิดผิดแจ้งแค่น้ำหนักตัวรถพอ
ครับผมนี่
แล้วก็นะคะสำหรับ ขนาดกระบะนะคะสำหรับตัวแม่จะยาวอยู่ที่6เมตร20
มาตรฐานเลยส่วนลูกอ่ะ
ใช่ส่วนลูกก็จะอยู่ยาวอยู่ที่6เมตร80ความกว้างความสูงเท่ากันความสูงอยู่ที่2เมตร20แล้วก็ความกว้างอยู่ที่2เมตร50นี่นะคะ
กี่รั้วเนี่ย กี่รั้วเอ่ย 6
2 4 6 7รั้ว
7รั้วนะ2 เมตร 20นะครับ ปิดกระบะทึบด้วย นี่กระบะทึบด้วยนะ ปิดหมดเลย นะครับ
อ๋อแบบลืมแจ้งเลขไมล์คันนี้
กระบะอู SKT นี่
สำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะเมื่อกี้ลืมแจ้งเนาะอยู่ที่ประมาณ260,000 กว่าๆนะคะ
260,000 กว่า
ใช่
รถ
64
64เนาะ ก็ใช้งานค่อนข้างจะ เยอะพอควรนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใส่ให้ไหมเนี่ยมันไม่มีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อันไหนฝาท้ายเอา
ตัวต่อโดนตัดไปไหมเนี่ย
มันก็ต้องทำสิพี่
ต้องใส่ให้ครบนะ ฝาทงฝาท้ายทำสีให้ไหมเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวสาดสีไหม
เดี๋ยวเรามาคุยกันเพราะว่าในส่วนที่ทำสีนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากทำตรงไหนเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดตรงหน้าร้านแล้วกันเนาะ
นะ ครับผมนี่ รถน่าจะวิ่งขี้ยางนะเพราะเห็นมันมีถัง
มีท่อ
มีถังมีท่อ
มีสายด้วยนี่
เห็นไหม นี่เห็นไหมมีท่อ
แต่ว่าเมื่อกี้หนูยกดั้มอะยกดั้มกับน้องอั๋นอะพื้นมันดีนะสวยดี
พื้นดีรถไม่ได้วิ่งดินนะ วิ่งขี้ยางอะนะครับเนี่ยเห็นไหม
เขากุมาด้วยนะกุทึบมา
ใช่กูปิดหมดเลยนะครับนี่ สีด้านท้ายนะได้เก็บให้นะดูแล้วเนี่ย
อือฮึ
น่าจะเก็บสีให้นะ
อ๋อไฟแตกจ้า
แต่เดี๋ยวเช็คให้นะน่าจะหมดทั้งคันแหละดูแล้วเนี่ยไฟ
<laughs>
โดนไปแล้วเนี่ย
นี่ไง ที่มันหายไป
ยังไม่ครบนะ นี่ครับใครหาสเปคนี่อยู่มาดูได้ครับ นี่
สำหรับลูกค้าที่หารถพ่วงแม่ลูกนะคะข้อเกษตรนะคะตอนนี้เรามีอยู่ที่เป็นรถดำนะมีอยู่คันนี้1คันแล้วก็จะมีสแกนเนียอีก3คันนะคะด้วยกันใช่รถดำใช่ค่ะณตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด4พ่วงด้วยกันนะคะมันก็ใกล้ช่วงหน้าอ้อยหน้าอะไรแล้วเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่4พ่วงด้วยกันนะคะสำหรับงบออกคันนี้นะคะอยู่ที่
สุดหล่อเลย เป็นดำนะดำเกษตร นะครับ
400,000 บาทนะ ส่วนค่างวดนะคะจะตกอยู่ที่ 73,000 บาท60 งวดนั่นเองนะคะสำหรับรถ แม่ลูกคู่นี้
คู่นี้นะ ส่งโหดพอควรนะ
พอควรเอามันราคา
<laughs> 3ขึ้น
3ขึ้น
แค่2 ล้านก็ส่ง5กว่านะ
5 ปลาย
นะครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยวสั่งให้แบบนี้เลยมาใส่ให้
นี่ไง
จะได้เข้าทรงเดิมนะส่วนหัวเก๋งเป็นไงน้องแปมมีโดนมีอะไรไหม
ถ้ามองภายนอกมันก็ไม่มีอะไรนะ
ดูดิ ตะขงตะเข็บเดิมนะ สีก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวขัดหน่อยนะไม่บวมนะสีไม่บวม นะครับ
สีเดิมสีเดิม
ชุดแต่งก็สวยเดี๋ยวขัดเงาหน่อย นะครับ มาดูฝั่งนี้กันหน่อย ฝั่งนี้ก็ยังเดิมอยู่เนาะ
เดิมอยู่จ้า
ดูเด็กค้อน เนี่ยสีใสๆเลยเนี่ย ไม่มีการโป๊ะ
<laughs>
ดูภายในครับ จะขึ้นลำบากหน่อยนะ
เพราะว่ามันไม่
หาบันไดไม่มี
มีตรงนี้
น่ากลัว <laughs> เวลาลง ดูภายในนิดนึง นี่ครับโอ้ ด้านฝั่งซ้ายนี่เบาะ
ติดเบาะนอน
เป็นเบาะนอนมาแล้ว
อ่า
นะครับนี่ พวงมาลัยสวยๆนะ นี่ ให้ดู เลขไมล์กันหน่อย
260,000ไหม
ใช่แล้ว 265,679 นะครับ
กลัวอะไรรู้ปะหนูกลัวว่าหนูจะบอกเลขไมล์ผิด
ชอบบอกเลขไม่ผิดอยู่แล้วหลายรอบ
ใช่
นะ ภายในสวยอยู่นะ
อืม
เอาได้เลยอ้าวแปม
สักหน่อยเนาะ
ยกดัมแม่ลูกให้ดูเลย
ฟังเสียงเครื่องก่อนแล้วกันแล้วค่อยยกดับ
ครับผม ดูดิปลายท่ออะไรก็ไม่รู้ ปลายท่ออะไรไม่รู้เนี่ย
พร้อมนะ
<laughs> พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว แม่ วีดเลย เหยียบเพลินไปแล้วแบบเนี่ยโอเค ก่อนที่เราจะเร่งเครื่องสตาร์ทแบบนี้ เราทำการอุ่นเครื่องมานะครับอุ่นเครื่องรอเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแปมยกดัมหน่อย
รอแป๊บหนึ่งลมยังไม่เต็ม
อารมณ์ไม่เต็มเหรอ
<laughs>
ปั๊มลมหน่อย เดี๋ยวยกดัมให้ดูครับทั้งแม่ลูกเลย ถ้าโดนแดดเงากว่านี้ครับคันนี้สวยเลย ขอยกตัวลูกก่อนนะ
เอาลูกก่อนเนาะ
ลูกก่อน เอาแม่เลย โอเค เดี๋ยวพาไปดู พื้นกระบะ น้องแปมดับเครื่องเลยก็ได้นะ นี่ครับ พื้นสวยเลยนะ เห็นไหมมีท่อน้ำนะ นี่สวยเลยนะครับ
สวยนะ ข้างในมันกุไปแล้วอ่ะ
โอ้ แผ่นกูนี่เชื่อมตายแล้วเนี่ยถอดไม่ได้
เออ
<laughs> ต้องเจออกเดียว
แต่ว่าด้านบนมันเป็นตะแกรง
เหล็กตะแกรงนะครับ มาดูตัวลูกหน่อย ใต้ดำ เป็นยังไงตัวลูก ไม่มีล้มนะ พื้นสวยเลยนะครับ เป็นลูกกันบ้าง นี่ วิ่งการเกษตรขี้ยางล้วนๆเลยนะรถคันนี้
โอ้มาแล้วกลิ่นมันมาแล้ว
กินใช่ไหมใช่เลย
ตอนแรกไม่ได้กลิ่นนะ แต่ทำไมเพิ่งได้กลิ่นเมื่อกี้ก็ไม่รู้
ไป มันอยู่ใกล้เกินไปเปล่าเวลาเรายกดัมไงอยู่ใกล้
เออ คิดว่าแหละ
เสาเอ็นไหมดูเสาหน่อย นี่ตรงกลางนะแอนนิดนึงเห็นไหม
เอามีตรงกลาง
กลางแอนนึงกระบะเดี๋ยวดึงเข้าให้นะครับ ฝั่งขวา ก็แอนอยู่นิดนึงตรงกลางฝั่งตรงกลางนะครับ
ตัวแม่ล่ะ
ตัวแม่เป็นไงน้องแปม
ตัวแม่ก็ปกติ
ตัวแม่ก็นิดนึงนะเห็นอยู่นิดนึง
นิดนึง ดึงได้
เดี๋ยวเก็บงานให้พวกนี้เดี๋ยวเช็คระบบอะไรพวกนี้ให้นะครับ น้องแปม
ค่ะ
ลงดัมให้หน่อยจะดู การลงดัมเป็นยังไง
เอาตัวแม่หรือตัวลูกก่อน
เอาตัวแม่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวมาดู
ทุกวันนี้เหมือนจะ
พันปลาลง นะเป็น driver พวกวันนี้
ใช่
มาดูหน้าครับ
โอเคเอานะ
เอาเลย โอเค จะลูกกันบ้างครับ โอเคครับสวยงามนะ
เรียบร้อย
กระบะก็มีบวมออกข้างนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวทำการเก็บงานอะไรพวกนี้ให้นะครับ ราคาก็เปิดไว้หน้าร้าน 3,350,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ
เป็นราคายางใหม่นะครับทั้งแม่ลูกเลย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
นะครับเก็บงานให้เหมือนเดิมในราคานี้
ก็นะคะ ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ผิดหวังแน่นอนออกจากที่นี่ นะ <laughs> ครับ
<laughs> ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หาพ่วงแม่ลูกอยู่นะคะณตอนนี้ทางเช็คแชมป์มอเตอร์นะคะ สาขาระยอง ดัมสวยๆพ่วงสวยๆมีอยู่1พ่วงก็คือคันนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ราคาที่เบากว่านี้ก็จะมีเป็นสแกนเนียนะคะ
ครับผม
ตัว P360 พ่วงแม่ลูกมีทั้งหมด3พ่วงด้วยกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจหาหัวลากรถดั้มนะคะ6ล้อดั้ม10ล้อดั้มแม่เดี่ยวนะคะแล้วตอนนี้ก็มีหลายคันเลย เยอะมากเต็มร้าน
นี่ซิมิดัมใหม่ๆก็มี
มีนะคะ
ตอนนี้ติดจองไปแล้ว
ใช่ติดจองหาง
1หาง นะครับเหลือ3หาง
ใช่แล้ว
ลูกค้าจะเอาหัวอยู่นี่ก็ได้จับคู่กับหางนี้ก็จัดพร้อมกันไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ4ล้อตู้ก็มี
ใช
ไม่ติดเว่ลานะครับ
10 ล้อดั้มการ์ด
รถดัมการ์ดมีฮีโน่2คัน
มีทั้งหมด2คัน
เดี๋ยวราคาพิเศษคันนี้ใครสนใจอยู่มาดูกันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเอาคู่ราคาพิเศษนะครับ มาดูกันครับรถมือสองตัวนี้มีเยอะครับสำหรับรถบรรทุกที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ ก็นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์แปมเนาะเบอร์แปมเบอร์ 0835954428 นะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์เบอร์ 0946291494 หรือไม่นะคะ สามารถ add ไลน์มาได้เป็นไลน์ ID นะคะ เป็นไลน์ ID ก็คือตัว at 187KLMOH นะคะเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็ฝากเพจ Facebook ด้วยนะคะ เพจ Facebook ชื่อเช็คแชมป์มอเตอร์ขายรถบรรทุก10ล้อมือสองนะคะ
ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ค่ะ
จะรีวิว6ล้อดั้มใหญ่ เก็บงานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยว
ไอเราก็รอ
ตอนนี้เก็บเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปรีวิวให้ดู ให้น้องแปมลองขับดูด้วยคันนั้น
ได้ เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยคันนั้น
ได้
นะครับ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด
กับ
Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ด้วยนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ